เปิดบ้างดีกว่าโอเคครับสวัสดีครับอยู่กับรายการกันแล้วไงลบกวนในชุดนอนไงถุบตกพุกเลยะเนเนตตบเองถุยวันตกแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมกันรายกันนะสมนชาแนลนะวันนี้เราก็อยู่กับเกมคอร์เตอร์สไตล์ถุยอยู่กับเกมคอร์เตอร์สไตล์โกบาลนะครับก็ทำนี้โปรเจกต์มาแล้ว แล้วเราจะกระซิบกันังไมก็ไม,มก่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมวันนี้เรามาทำเสียงหลอกแคนคิวเฮ้ยทำเสียงตัวเองแล้วอยากกระทีบตัวเองเหมือนกันว่ะ <c oughs> <c oughs> สวัสดีครับอยู่กับผมนนายโอ้ฉันอยากเห็นหน้ำพูดจังเลยเป็นตำรวจดีกว่านะครับเสียงของพี่เคียวเอ้ยถุยพี่โค เดี่ยวแนวมาเสียงของเร็วโค้งวันนีโจนมันนี้โจนมันนี้โจนมันนี้โจนโจนสองตัวนั่นใจตอนนี้พี่แก็แล้ตอนนี้พี่แกโรเซแล้วนะยาเพิ่งเข้ามาเลือดเหลือสามยาเข้ามาในคลนร์สตอนนี้พี่แกโรเซแล้วนะแต่ผมยังโรดไม่เสร็จนะครับเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเป็นตำรวจนะฮะนะฮะเป็นตำรวจนะฮะโกรธนะฮะเป็นเป็นตะโกนอยู่กับผมสวดท้ายนี้อยู่กับผมนะชุดนอง อะไรครับวันนี้ผมจะมาแคสเกมแบบเบาๆนะฮะเออขอโทษเพื่อนฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจจะยิงนายเลยนะเมื่อกี้นี่คือความแตกต่างระวางอ่าคนคนที่ใจร้อนเล่นกับคนที่ใจเย็นเล่นคนที่ใจเย็นเออผมเป็นคนใจเย็นไนงะนะครับกับคนที่ใจร้อนโอ๊ยสัตว์มุณจะยิงทำไมนักหนาจะต,ตายโอ้ <laughs> โอเคนะนี่ก็ความแตกต่างกันนะครับ เราต้องใจเย็นก็แค yeah. yeah. well, ่ตายอ่ะอย่าไปซีเรียสสิส like ัก้นหนึ่งก็บอกฉนไม่ไหวแล้วซีเรียสทำไมซีเรียสทำไมซีเรียสทำไมเสียงมันเริ่มจะไปซีเรียสแล้วครับไม่เคยซีเรียสกับเกมเลยนะเมื่อเช้งวันนี้ผมคิดว่าการเล่นเกมมันเป็นแค่การผ่อนคลายอย่างนึ่งมันไม่ควรเอาใจเย็นนะครับการเล่นเกมเราสามารถหยิบประโยชน์ได้จากเกมแล้วทำเสียงนี้ทำไมวะเล่นเกมไม่มีประโยชน์แล้วหยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ วันดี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 ดดดดโอ้ยโด<อ>นยิงกระบาลแตก r ีโ o a d reload โดนยิงกระบาลแตกเฉยเลยอันนี้มันปืนโอ้ปืนกรอบโมง,งผมนี่หว่ามีดีเสร์อันนี้ก็ซื้อมานะครับซื้อปืนมาโดนยิงแม่นเงินเปลี่ยนปืนก็ได้เยี่ยมโอ้ให้ตายเถอะให้ปืนไหนดหิเสถียรผมลบกลนวในชุดนอนนะ<แ>เป็นมุกนี่แมนไหมไหมครับใช้อกกากติับ น,นี่เป็นโหมดเดสแมทนะครับกับเคาน์เตอร์สไตล์เก็บไปเยอะ CS GO เดสแมทกับบอทนะครับก็คือรอบที่แล้วไปเล่นกับคนมาแล้วก็ลบคลิปไปแล้วเพราะว่าผ่านไ่เยอะเจ็บไ่เยอะนะครับไม่โจนโจนบอกแล้วเจ็บไม่เยอะโอ้ไม่รอดเนื้อมือ้ชยนี้ไปได้ไหยครับแล้วก็มาดูกันว่าบอทมันอยู่ไหนยิงไก่อไ่ม่เข้าหัวเลยเป็นสลีมมงคลเลยเกินลย โอ้ยยิงแม่นไปแล้วโอเคโอเคผโอเคท่านีอย่างใจเย็นนะครับเมื่อกี้ของต้องขออภัยด้วยนะนีคลาสนั่นนั่นแครนะครับบอดลีนอ่ะโอเคมาบอดมาชื่อลีนครับเสียนหายไม่อะไรบยากจะบอกว่าเสียนหายนะครับเมื่อกี้เฮ้ยตกนะอะไรวะ ไม่โดนกระบาลนะครับเซ็งเวันนี้วีใหม่เลยเขากระสุดพฟาเพื่อนวัสดีิาณเพ่ลยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมบอกว่ายังไม่พร้อมใจแทนละลาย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 ไลเกือบจะระวังมาติดติกระสิบนะครับมีติดมีติดเก่าครับโอ้โห เฮ้ยม่ใช่มันอยู่ดีๆีิีบุคคลที่สามขึ้นมาที่นีเงียบเลยนะครับเริบเอ,อิบไปตอนสามกันไอซ์ไอ้์วันอืมนักี่ก็มันนั่งใช้เมาส์ที่ถ่อเรือบเก่ามาทิดขาเรือบอะไรทำไมผมเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอบอทตักตัวเจอว่าแค่สามตัวแล้วก็ตายไปสาครั้งพี่โคเจ็ดตัวนะยิงไก่เนี่ย,นะย,เ,ยเจอกันไม่ยิงกันนะ่ะ โดนเก็บไปแล้วโดนเก็บไปแล้วชุดตกใจเพื่อนตัวเองนะครับไอ้หารแลวโจมันอยู่ไหนอ่ะด่านนี้ผมไม่คุ้นเลยอ่ะโอ้เจ้าเอาสั้นใครวะเนี่ยเออไล่เฟินยิงไกลไม่ตายฮะอาร์กนะ่แหละก็อย่างว่าอาร์กมันเบาเนี่ย มันใช้ AWP กับบานแยกเลยเข้าใจนะผมเล่นกากผมกระตุกหาอะไรวะตอนพี่เล่นกากผมเล่นอับพี่มาหาโคตรกากเลยครับ <c oughs> <c oughs> ที่จู่ๆเมามันก็้นี่เฉยเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <c oughs> อยู่เป็นเฟรมก็ตกเริ่มไปนี่ยางน้อยก็เฟรมเลทยตกน้อยว่าอะ,อะไรอนะทำไมเดินแล้ววับวะ่วะเฮ้ย สกูเนียครับสักูสักูสกูเลยนะ่ยเดินละว้าบตลอดเลยครับผมพี่แค่ถ่ายแล้วแม่งแบบรู้สึกว่ารู้สึกดีเออลยเดินละวาาไปครับอ่าแล้วก็มาดูลุยกันต่อจะเดินละว้าเฉยเลยครับ2พันแม่งเลยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไม่ผัวไหมครับโอ้โหโอ้โหฮาจับปืนนี่อีพิกมากครับ ทำเตือนการการเชื่อมต่อมีปัญหาระบบสวยแต่การเชื่อมต่ออัตโนมัติอีกสิบกว่าวินะครับโอ้หายแล้วไม่ทำอะไรกันโอเคอเค,ครับรอกดถ่ายอรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าเอพีเอจะตกหรือเปล่านะถ้าตกก็ต้องขออภยัยแทบไม่รู้ปัญหามาจากอะไรถ้า,กาแก้ไม่ได้ไหวนะครับผมแก้ไม่หวัดไม่ไวหวดีมาก ปืนเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเห็นว่าผมเล่นกากระขออภัยนะทำไมเก่งเราจะ<ผ>มไม่ตาไง,ไงวะเนี่ยไม่ดับสเต็ปครั้งหนึ่งสักคู่เขาตัดเลนเกลับ่ะตัดการกติดครับเฮ้ยผมว่านะมันจะตัดการเชื่อมต่อสิโอ้โหตัดการเชื่โอมต,ต่อหรือเปล่าก็ก็ก็เสียวๆ,ๆอยู่เหมือนกันนะ หลับเลยครับถ้านตาตายนี่แน่นิ่งมากจะมีปัญหาการเชื่อมต่อ,อจะห,หายยังไงเราพักน,นั่งเลยไปกดปรับกราฟิกแล้วมันเป็นนียโอเคก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมว่าไลเฟิ่อแล้วก็กลับมาเราอยู่ที่ใช้ปืนนี่ดีกว่านี่โอ้ย โ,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 โอเคแล้วก็หนงต่อได้นนแล้วหนึ่งตัวค <c oughs> okay, รับหนึ่งบอลได้แล้วหนึ่งตัวโอเคครับผมกลับนีกครันง <c oughs> ไม่รู้ว่าจะไม่หายอีกแล้โวโอ้ไม่แก่ก็ได้วาเน็นแรวะเดนกอมมีปัญหาแน่แ เปิดไเปิดอะไรไว้บอกว,วันนี้ดูดูดูดละละละลายละลายไปกับเธอห้ามใจอ,อย่างนี้ก็หยุดไว้ก็วุ่นวาเกือบรัเบดเลยครับเคผมจะลองเล่นใจเย็นดูเนี่ยอ่าดนปืนปดเลยเนี่ย <laughs> เริ่มจะเย็นๆนะครับมีงความรู้สึกว่ามันกระตุกก็้ละ,ละพิ้ะพี่ไปเล่นปรับตัวยเท่าไหรนน่นนปุ๊บไม่ได้ปรับเลยปืนมันอะไรนะแต่ก็ปกต,ต,อติอืมหือหือหือดัจกจำไว้นะครับนคนที่เล่นเดสแมทถ้าเล่นกับคนน่อย่ามายืนดักเวลาคนขเขาเกิน เนี่ยคุณจะโดนแบบบอดเมื่อกี้เอ้าอะไรวะ,อะบอดเมื่อก<ะ>ี้กแมนเกินเออบอดมันพอมานพอปกตก่อนเ้รับเลยไอ้โควีไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่โควีชื่่โคเรียไปโค,โครี่โคี่ไปแล้วแมนเกิร์ดอีกแล้วเหรอครับ หลายรอบแล้วนะไอตัวนั้นอะรอบแซะนะฮะอบคือมันหลายรอบแล้วไอตัวนั้นไอจอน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 ไอจิมมี่ครับจิมมี่ลองใช้กลุ่มไล่อัพเชิดถ้าไม่ในจิม เขาไม่ลังหลังมาโดนมอดยิงตายตลอดเลยวะไม่รู้ใจนะครับเอ้าพอคาพวกไอ้นี่มันคาต่อเชื่อพวกที้ฆ่านะฮะโอ้กระสุนกระสุนเชียวเๆียวเียวเสื่อว่าเดินไปทางนี้อาจจะมีสิทธเจอเยอะเพราะงั้นเราต้องเดินอย่างระมัดระวังอันตรายนะครับอยู่ไป็ติห้าตายเป็นติสี่ตายใหญ่แล้วตายจั ืมันใจมันหลายละหลายละหลายละหลายหลักไหนทำไมติดกระตุกเมื่อกี้นะอจอนมันหมดมันหายไปเลยจ้าไม่กระตุกนะจอนจิงโดนไปแล้วจอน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  นี่ผมเป็นหัวลำไร้ลำไรใครไม่รู้หัวเกียร์เดินผ่านหน้าไปห,หัวเกียรียนี่ยนะครับเสื้อสีดำส้มเลยวะจอรนนั่นเองนะฮะหน้าเพื่อน,นี่เห็นมันหน้ายิงกระบ,บานจุมัดเลยวะโอ้โห,โห,โหจอรนแก้แก้สใช่ไหมเนี่ยได้จอรนเราจะเล่นกันไหนเฮ้ยของฆ่าตัวเนี่ยเดินมาตัง้งนานแล้วยังไม่ได้ฆ่าเลยเลยสวัสดีไก่น้อยไก่ไก่ ปืนเล่นแล้วเออไอ้นี่จะเจอก็เจอตอนดีโหลดมันถึงนี้แล้วนะมะนจะแตทีสามช่ยโอ้ยไม่ได้ทีโอ้ตัดแป๊บนึงมันกระตุกว่ะโอเคตัดอย่าตายใหม่บ้านโอเคครับผมก็กลับมากันอีกกับกลับมากับชุดหนึ่นทุยกลับมากับผมกับรายการทัชมาห์กับมากับผมนะครับในง่วงนอนตลอดปีนะเฮ้ยใคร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 เยอะเยอะเยอเราต้องใจเย็นในการเล่น พี่มันจะเย็นด้วยตัวใจเย็นใจเย็นตรงนั้นแหละตรงนั้นเยอะเนี่ยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเรเรียบร้อยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไม่ยิงไม่โดนเลย้มากเลยมุกมดีมุกเมดีตรงนั้นตรงนั้นแหละน่นเนาะตำรวจเลยตำรวจอยู่ตรงนี้ตรงมุมตึกที่เดิมจเอืมเดเดเด็ยเดเออนไปแล้วเป็นมีดดีกว่า อย่าเล่นอย่าเล่นมันอยู่ใกล้ยิงไม่โดนนะโดนแล้วเก็บแบบตอสี่นนเก็บเรียบถ้าสีมึงลงเรื่องจักรมึก็ต้องใส่หิเก็บเรียบเก็บเรียบเหลือคนเดียวเนี่โอ้โหแพ้เนี่ยเสียหน้าตายเลยเนี่ยมันอยู่ข้างล่างข้างในล่างในลงท่อไปเราก็เข้าไปข้างในเนี่ยแหละในเนี่ยในเนี่ยเดินไปเลยเดินไปเลยมุดลงไปตกไปเลยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วออกประตูไปรอบมั้งยังไง ยังอยู่อยู่ที่เดิมอยู่เดิมตอนี้ผมเห็นหมเลยปอดยิงอยู่ตัวประกันเนี่ยเอาตัวประกันอยู่นี่ป้องกันตัวประกันไว้ยิงปู่ไว้ก่อนยิงปู่ไวงไงยิงเต่าตังเอ้ยทำกำไม่ต้องมื่อไหร่เมาเอไหร่เมื่อไหยตังไปแล้วตังโอ้ยซื้อนี่ก็ทำไมต้งกระตังยังงี้ทางกระตัง ไม่ทำกับตังค์ยางงี้ต <c oughs> ังค์หายไปเลยพันสองพันสี่ไว่าจะได้ซื้อ,อปืนดีๆมาใช้ตอนนี้เนึกว่ามันจบแมตช์แล้วมันจะไม่ลบตังค์ก็เลย<ช>ปั่นเลย,เยนะ<อ>วอนที่คุณตำรวจมีมใครอยู่ม,มั้ยเอ่ยเอาเปิดเปิดช่วยมีเจอโควิดมันต้องทำอะไรไปทำงานแล้วผมเร็วครับผมเร็วเร็วนะครับวันนี้เราต้องปิดนะฮะ เร็วเลยทุยเร็วเลยเร็วเร็วอุผมจะเลยอย่างใจเย็นแน่แน่เพิ่เด้วยความง่วงนอนเสียเลยเป็นอย่างนี้ทุ้ยอยู่ไหนกันนะออกมาสี่หนูเออเกิดการยิงนเกิดขึ้นการตายรางนั้นใช่หรือไม่ จะทำอะไรผมนะครับทำไม่ได้หรอครับ,ไไรบซื้อปืนไม่พออยกอนาจใจซื้อก็บอกน,นี่อุตส่าห์ซื้อมาจากไอช็อปแม่เส <นะ S 1> ือตังค์นันซื้อมาจากอะไรนะเซ็เองสังเองกต,ต้องเฟเซอร์เลยมันไม่ต้องซื้อทำไมอินดีบอกแล้ว ส่วนกระสุวนสวนเูเนี้เฮ้ยจะไหนวะโอ้โหเป็นซูปปเปอร์แมนอยู่ข้างบนเลยครับอืมอย่าคิดว่าก๊อกไม่สำคัญถ้าก๊อกเกมในเกมเพย์เดย์นี่สุดๆนะครับบอกแล้วบอกเทพครับอุ้ยเดินเลยไหนใครจะไปช่วยตัวประกรันไหน มานี่สิเดี๋ยวแค่ตัวเด okay. oh, out ียวรู้เลยอยู่ไหนเห็ดแล้วแพ้นี่นะโอ้ยอะไรวะสะเเพนยิงแม่นชิบหายเลยแพ้โทษบอดแพ้โทษบอดบอดง่บอดโง่งูเลดูมันเดินงูงูชื่อชื่อออฟฟิสนะฮะเราจะเรียกเขาว่าออฟฟิสนะฮะเอาเป็ดนะฮะอาเป็ดมึงเดเดินอ้อมลัดแค่ไหนเนี่ย นั่งนับไม่เห็นเนาะซ้ายมือนั่นแหละนั่นแหละซ้ายมือนั่นแหละยืนมองยืนมองเป็นตะขาบแคบจะทะลุหนังตายแล้วเอ้าแล้วเอ้าแพ้ละตายปวดมันนอนจะโจรได้ไหมเนี่ยเอ้าปวดเนี่ยแล้วก็ไปยืนดักอะไรตรงนี้ไอ้เงี้ยมันเขาก็ชนะไปให้เขาแป้งหนึ่งคนให้ก่อนคนให้ไอ้โหย ไม่นะฮะค่าเทียกับตูไป60เปอร์เซ็นะต์นี่ก่อนให้ไม่รู้เหรอก่อนให้พวกนายโดยเฉพาะเลยนะนี่ไม่อยไว้ไม่อยู่ไว้บทบทที่หนักหนักแม่งตรงนี้เลยลับรองแม่ง,งม,มากันชัวร์โอ้ยมันขนกัน,นมาเต็มเลยมาแล้วมาแล้วมาตรงกูเนี่ยเต็มเลย คเอาแล้วครับมาครับมีใครจะเดินเข้ามาไหมมีใครจะเดินเข้ามาไหมเดินเข้ามาเตรียมยิงอยู่เลยเกิด <t> การต่อสู้กันหน้าประตูเกิดขึ <t> ้นนะเราไม่มีใครเข้ามาเลยหรอไม่มีใครเข <t> ้ามาเลยอ่ะดักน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 ักดักเอ้ยมันดักเอ้ยมันดักฮึ่ยเจอไม่ได้คิวเขาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ได้ปืนปลดแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ได้ดีไม่ได้เปิดโหมดเลยมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะโหมดดีมีชัยไปกว่าครึ่งรู้สึกบันทอนชีวิตยังไงต้องมุกอะไรโอ้ตกใจตกใจเพื่อนด้วยออกไปครับออกไปออกไปครับออกไปครับออกไปครับเยอะเลยครับเยอะเลยครับเยอะเลยครับนี่ครับยิงแรงหัวปั๊บปั๊บหลบก่อนครับมุกเมนตีนะมุกเมนตีเป็นโจนี่ต้องมุกเมนตีนะครับเป็นโจนี่ต้องมุกเมนตีนะครับสุดมาจากต้นสุด โอ,โอ้ใครมานอนใส่ตรงนี้โอเคครับเราจะไม่โกรธก่อนะนะเราต้องกเ,กอเ,เล,นนเลนะเ่นเย็นใจเ,นเย็นไม่โกรธไม่โกรธเลยสักนิดเดียวแพงแล้วนะใจเย็นๆนะใจเย็นเดี๋ยวโอกาสก็มาถึงเราอ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้อ่อ,อ,นอ,อนให้นะอ่อนให้นะทำเสร็จเลยรอดแน่รอดแน่เฮ้ยนายเดือดร้อนสิทำไมอ่ะใจเราตกยั้นง้ย เล่นอะไรวะเล่นมุกเกะเลนท่านเนี่ยตำรวจเห็นแล้วเอางี้เอางี้เอางครับตบหลังก็แม็ครับมองไลน์ก็แม็ตำรวจเดินอ้อมมาครับเห็นเห็นอยู่แบบแบบแบว่าแม็กซ์ครับมีบันทึกหน้าตำรวจกันครับสอบมาแล้วครับมองแคบมองครับไม่เห็นครับเดินหนี้ออกไปไหนวะเนี่ยตำรวจบอกเอาละครับกูได้เลิกดีแร้วเลิกยามเงามดีครับที่จะช่วยตัวประกันเนี่ยครับเปิดประตูไปครับผมคิ้วตัวประกันเลน ไอโจนโจรน,นี่ก็ดักตรงนี้ตลอดเขาเดินมาถึงเราก็ชนะแล้วไปดักตรงนั้นจะไปยิงโดนได้ยังไงวะตด้ได้ไครับระหว่างที่ถวงเวลาเนี่ยเราก็จะกดสลับกล้องไปเลย <c oughs> ตำรวจแบกตัวประกันเรับผมตัวประกันนี่เลือดเต็มเสื้อเลยนะครสงสัยโดนทำร้ายทารุณเน,นะยครับยะมีทั้งหลังโดนมีเลือดทั้งหลังทั้งเอวเนะฮยชะกันเลยทีเดียวครับสงสัยโดนแส้ฟาดเนะีฮย ไม่ครัโดยพี่โคตุยตุนนะครับยรดิงใครวะตารวจก็ชนะครับาวดมาถึงเขตพอเนยแยิงใครรู้ยังจะพยายามอีกนะแล้วคก็ชนะแล้วจริงถ้ามันไปนะอ้รอนี่ความปากครึ่งอะไรกับบอดไม่ได <se> <squ> <spe> <WA> ้นะฮะ ซื้อปืนชอบผมชอบปืนดด้วยซื้อปืนที่ชอบมาละไว้ใจบอดไม่ได้นะครับผมอย่าไปไว้ใจอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจบอดนะฮะนะครับเอ้ามันเลงอะไรข้างบนเนี่ยทำเป็นโลกทำมาเป็นเอลเอลิวเอลผิว ไม่รู้จะพูยังไงแล้วเนี่ยบอดมันตอนนี้บอดอยู่ข้างในหนึ่งตัวถ้าผมสปอยเลยนะครับนี่เนื้อโกงเลยผมบอดเด็กแว่นผ่านไปเด็กแว่นบ้านผลเลยครับมันไม่ต้องหัวใจนะฮะแว่นอะไรตอนนี้บ้านะครับพวกนี้ตำรวจนะครับอยู่ตรงนั้นแน่ๆนะครับปังครับนไม่โดนเลยเว้ย ก็บอกไปก่อนว่าเกมนี้เกมคเคาน์เตอร์ถึงเป้ามันจะนิ่งนะจริงนะฮะแต่กระสุนมันไม่ตามเป้าน,นะคระับโอเคนะครับผู้ชมครับเราก็กลับมาต่อไปตรงนี้โอ้โหโง่กระโดดลงมาเลื่อนต้นเลยโอ้ตายแล้วคนไข่เป็นปาลาเบิดควัน แม่โอ้ยน่าจะตีใครปลาไขรปลาไครปลาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋วเดีอาเพิ่งอย่เพิ่งอย่าเพิ่งเกือบไปแล้วเกือบเปแล้วเกเคนี่ไม่ใช่เกนะครับไปแล้วเกประจำเซิฟนะครับอะไรครับอะไรครับเอ่ออะไรใครวะใครวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่พ่นะผูครับโอเคตอนนี้ก็มอยู่แบบโอ้ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยบอกแล้ว ยิงโชว์เลยหนึ่งนะโอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้พี่สาวผมก็มาขว่นผมนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคดูดาเมดดาเมดเข้าคนดูเต็มเต็มนะครับดาเมดเออนั่งหนึ่ กําลังเล็งหัวเลยกําลังเล็งกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าใจเย็นๆเลยนะโอ้ยว่้ยไม่โดนเลยไหมตายตายก่อนมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับเฮ้ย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 บอสสู้กันนะครับจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อบอสสู้กันเอง เอาเงี้ยเอาเงี้ยผูกกอดกันไล่เอาเงี้ยเอาเงี้ยยืนยิงกันนิ่งๆดกับสองต่อหนึ่งเขี่ยมเขี่ยมดูท่าตายนะครับโอ้สเปอยร์เนอะเราก็มาซื้อปืนต่อนะเมื่อกี้คือตายถามว่าตายได้ไงตายเพราะรีโหลดกระสุนจำไว้ว่าเจอบอดเลี้ยเจอบอทห้ามรีโหลดกระสุนเป็นอันขาดนะครับงั้นคุณจะเจอสิตายกันแบบ ระวังให้ดีพามาดีจะยู่กับเพรนะอย่ามาเนียนแถวๆนี้อีห้กูก็ไม่รู้คุใครมั้งยาอีโอ้ยกูมแดีไม่ดี้ยแปวัางาคือตายแอร์เลยนะกัมเอจะรอได้วะทางนี้พัฒนาฝีมือนะเไม่บอกไม่รูวะนนี้ เป็นแดงหมูเอ่อใส่ตม้มยำด้วยก็ดีนะพี่อร่อยก็เป็นแดงหมูใส่ต้มยำทีบ้างใส่หมูดีเอ้ยใส่ปลาดีอร่อยมันอาจจะแนงหมูไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำเหรอพี่ะใส่ได้ยหรอไม่รู้ไปดูดิรู้เที่ยวรู้ใส่หมูพี่รู้ใส่ใส่ใส่ตูดพี่ขาวใส่ทำไมเวลาใส่ตูดแล้วกินพี่โคืโดนดิ้ได้ไงอยู่ ตายแล้วยเพราะควมเงิบเนี่ยจะสังเกตว่าทำไมเวลาผมยูทุกครั้งจะต้องกดแท็บเมันเป็นติดอยู่ในสายว่ติดมันจะเกมอะไรกัไม่รู้นะทนาว่าติดมันจะเกมอะไรก็ติดฟอเทนเนะบอกไวก่อนเลยโดนแว็กไปเรียบร้อยแล้วเราผมก็เลยมาติด counter go ก่อ ก็อย่างไรกันมันเลยนี่แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ยพี่แล้วพอเขาจะปาระเบิดเสตเกงอยู่ข้างในเข้าไปแล้วขวามือข้างบนเปิดซ้ายวะเจอแล้วเจอแ้างหลังไง้างหลังโอ้ไม่โดนละโอเอ้ดีวีพีจ่อหัวอัวนี้โอ้โหโจรน่ฉลาดขึ้นเยอะนะครับมาดักตัวประกันเนี่ยดูความฉลาดของเขานะครับ ไอ้จำได้ว่ามีตัวประกันดูตัวชั้นตัวล่างไม่ใช่เหรอมันสมสมแล้วแต่สลับไปมาเอ็นกันขน,น,นาดนี้ไม่ยิงกันอีกว่าผมว่านะทีฝั่งเราแพ้เพราะฟังมันมี a w p ไ่ไป MC A หนึ่งเลยนะเว้ยโจรเชี่ยไรใช้ MC วะไปขโมยมาไห้นี่โอ้โอเลือนไม่ลดด้วยเอาเดินไปไหนนะไอ่ะเนี่ยอีโง่เอ้ยกลับไปกลับไปเอา๋อคอยเล่นต่อ E สองกัน เออครับตัดคลิปสักไปเจอกันแบบใหม่นอะครับ <Bye. S 1> โอเคเออไม่แคล่คละเ,เดี๋ยวมาจะเล่นกันเองนะครับ